ข้าราชการตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง และประชาชนชาวตำบลคลองสาม จังหวัดปทุมธานี ได้เข้าร่วมกิจกรรม โครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้อง ณ หมู่บ้านพฤกษาบี หมู่ที่ 4 ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในโอกาสนี้วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ได้สนับสนุนการจัดกิจกรรม ด้วยการมอบอาหาร เครื่องดื่ม และขนมขบเคี้ยวจำนวน 120 ชุด สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นับเป็นการขับเคลื่อนชุมชน ด้วยเครือข่ายบวร เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมให้กับเยาวชน และเสริมสร้างความสามัคคีขององค์กรท้องถิ่น พัฒนาไปสู่การจัดกิจกรรม สร้างเสริมคุณธรรมในโอกาสต่อไปค่ะ